สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้วันที่ 10 เดือนตุลาคม 2566 ครับ เวลาบ่ายโมง52 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดกับโปรโมชั่น ตัวใหม่ของเรานะครับโปรโมชั่นตัวใหม่ของเราใครสนใจรอเข้ามานิดนึงครับเข้ามาทักมาทายกันได้นะครับเข้ามาทักมาทายกันได้ รอนะครับ ปักหมุดข้อความนิดนึงนะครับ โปรโมชั่นนี้คือโปรโมชั่นจัด จุกใจนะครับหมอนทองกิ่งกระโดงสูง1.70 เมตรถึง2เมตรนะครับถุงเบอร์12 13ถุงเบอร์12 13นะครับ ในราคาเพียง ต้นละ290บาทที่ผมไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับในราคาเพียงต้นละ290บาท ใครสนใจมาที่สวนได้เลย หรือจะลงกรงก็ได้หรือจะลงกล่องก็ได้นะครับแต่กล่องนึงน่าจะใส่ได้แค่2ต้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็คิดค่าส่งตามจริงไปนะครับคิดค่าส่งตามจริงไป ค่าส่งก็อยู่ที่กล่องเนาะ เราจะได้ประมาณ2ต้นนะครับใครลงกล่องเดี๋ยวใครรถเช่ารถอะไรได้หมดครับถือว่าชุดนี้เรียกว่าเซ็ตพรีเมียม290บาทถุงเบอร์โตๆหน่อย12 13นะครับ ผมพามาดูในแปลงนะครับเดินรุยในแปลงให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันสำหรับรุ่นนี้นะครับที่เรียกว่าสวยใบเขียวอลังการนะครับใบสมบูรณ์ ใบหนาใบใหญ่นะครับยอดดีเดินดีโตดีนะครับ เพียง290บาทเท่านั้นนี่ให้เดินดูโอ้โหอย่างนี้ครับ สวยใสสะอาดนะครับ ยอดอย่างนี้คุยกันอย่างนี้ยอดนี่เป็นรูปที่ผมโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะครับตอนนั้นเรายังไม่ได้พูดโปรนะ ผมก็โพสต์อย่างนี้ไปแล้วคนก็ถามว่าไม่บอกราคานะครับ จริงๆก็จะโพสต์โชว์เฉยๆนะครับ <laughs> ไว้ก่อนหน้านั้นก็เลยอ่ะมาจัดโปรโมชั่นหน่อยแล้วกัน290บาทสนใจสามารถพิมพ์ข้อความหรือว่า add ไลน์ได้นะครับหรือว่า inbox ทางเพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียน ย้ำนะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีผู้ติดตามอยู่ประมาณสัก 300,000 กว่าท่านไลค์อยู่ประมาณสัก 200,000 กว่าท่านนะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่านไลน์ก็จะเป็นช่องทางที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันคุยเร็วดีนะครับคุยเร็วดีง่ายดี290บาทเท่านั้นครับไซส์ถุงกันแบบนี้เลยนี่สวยใหญ่อลังการคงพุ่มจ๋าๆกันอย่างนี้เลยครับ โอเคสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยครับ ดู ดูต้นนี้นะครับ ดูโคนนะใหญ่จริงๆกิ่งก้างแผ่กระจายนะครับเป็นพุ่มเป็นก้านชัดเจน มีหลายท่าน รอนะครับ รอวันนี้เรามาไลฟ์นิดนึงผมไม่แน่ใจว่าชัดมากชัดน้อยนะก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันจะเป็นประมาณนี้ครับเพราะว่าเราเป็นพื้นที่ outdoor นะครับ ไม่สามารถควบคุมสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ 100% แต่คุณเห็นบรรยากาศแน่นอนละนะดูสวย ใหญ่ โคนใหญ่ ต้นตรง ระบบรากสมบูรณ์ ใบชุดใหม่ออกมาก็สวยใบชุดเก่าก็สวยยอดเดินดีต้นใส นะครับ อย่างนี้นะ สนใจ สั่งซื้อได้เลยหรือมาที่สวนได้เลยเพียงต้นละ290บาท เพียงต้นละ290บาทคุณดูดิโอ้โหดู พุ่มขนาดนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช่อ่ะเดินดูงี้ นี่นะครับเดินกันอย่างนี้เลยโชว์กันอย่างนี้เลย290บาท นี่นะครับ ดูโคนกันดูกันทั้งล่างกันอย่างนี้ชุดล่างอย่างนี้ชุดล่างชุดล่างครับอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ หมอนทอง290บาทโปรโมชั่น จัด จุกใจ ก็สูงอยู่ประมาณสัก170ถึง2เมตรนะครับ170ถึง2เมตร ผมว่าคุ้มค่าครับเพราะว่าราคา นี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับตัวจริงก็อยู่ที่ประมาณสัก350ถึง400บาท โดยประมาณนะครับที่ขายราคาตลาดทั่วไป ใช้คำว่าราคานี้เรียกว่า สะเทือนวงการเลยทีเดียวครับเพราะว่าตอนนี้ ราคานี้ไม่ได้ไซส์นี้นะครับและนี่คือระดับที่เรียกว่าไม้เกรดดีด้วยนะครับต้นสายทรงพุ่มใหญ่ นะครับ ต้นตรงต้นใหญ่ยอดเดินดี ก็สามารถนำปลูกได้เลยนะครับคุณจะสั่งช่องทางไหนลอง เลือกความต้องการดูนะครับก็ ถ้าลงกรงก็เดี๋ยวดูได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าลงกล่องก็ประมาณน่าจะประมาณ2ต้น นะครับเดี๋ยวลองดูว่ากล่องนึงน่าจะได้สัก2ต้นนะครับหรือถ้าใช้บริการรถเช่าหรือจะมาเอาเองที่สวนมาได้เลยครับสวนเปิดทุกวัน เปิดตัวนี้แล้วครับโปรโมชั่นจัดจุกใจ นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูมีหลายโซนนะครับมีหลายโซนเดี๋ยวพาดูลึกๆดีกว่า ไม้มันมีเยอะนะครับไม้มีเยอะโปรโมชั่นนี้นะครับ ดูโอ้โหดูเดี๋ยวดูเซตดีตรงนี้ดิ ดูตรงนี้ดิครับ โอ้โห นี่290 บาท290 บาท290 บาทครับดู โอ้โหใบอลังการงานสร้างมาก นี่ครับ290 บาท เท่านั้นนะครับนี่ทุกคนดูความสมบูรณ์นะครับทุกท่านเห็นอยู่แล้วนะครับในไลฟ์สด ผมไลฟ์สดนะก็เพราะฉะนั้น มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับเดินมางี้ก็ใช่นี่เดินมา นี่ครับ290 บาทสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย คุ้มค่าครับคุ้มค่าแล้วก็คุ้มเงินคุ้มราคาแล้วก็ ไม้เกรดสวยเกรดดีมากครับดีถึงดีมากเลยแหละนะครับ อ่ะใครอยากได้ไม้สวยไม้สมบูรณ์ ใบสวยยอดเดินดีระบบรากสมบูรณ์นะครับต้นตรงต้นใสต้นตรงต้นใสกิ่ง เป็นพุ่มอย่างนี้นะครับเพียง290บาทที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สาขา Headquarter ครับสำนักงานใหญ่ เปิดโปรโมชั่นนี้ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ อ่ะลองดูผมพาดูเรื่อยๆนะ มาก่อนก็ได้คัดก่อนนะครับหรือซื้อก่อนก็ได้คัดก่อนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้ใครที่มาเองไม่ได้ก็สั่งได้เลยนะครับสามารถ add LINE ได้เลยแล้วก็สั่งได้เลยแอดมินผมรอตอบคำถามครับให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน พาเดินดูอย่างนี้ครับเดินดูไปทั่วๆชุดนี้ สวยใหญ่นะครับสวยใหญ่อลังการ ดูกว้างๆ ดูรอบๆนะครับ ต่ำๆต่ำๆอย่างนี้เลยครับ ใบสวยสมบูรณ์นะครับใบหนาสามารถปลูกนี่ดูมีความชั้นฟิล์มชั้นเงาเห็นไหม ใบสมบูรณ์นะครับดูหลังใบสมบูรณ์ไหม ใบเงาดีนะครับ ใบมีความหนาปลูกได้เลย ปลูกได้เลยนะครับไม้ไม่ต้องกลัวว่าไม้จะกลัวแดดนะ กลัวอย่างเดียวนะกลัวอดน้ำตายแค่นั้นเองนะครับแต่ไม่ได้กลัวแดดนะครับไม้ที่นี่ นี่นะครับ ต้นนี้ โอ้โหต้นนี้ดิ ใครจะได้ไปปลูกที่แปลงเนี่ยใครจะได้ไปปลูกที่แปลง สวยจริงสวยจริง สวยจริงครับสวยจริง โอเค ไลฟ์สดประมาณนี้ครับตอนนี้ทีมงานผมก็เริ่มจัดให้กับเซ็ตโปรหลายๆท่านแล้วนะครับใครสนใจ ก็ลองดูนะเพราะไม้รุ่นนี้ คุ้มเงินคุ้มค่าคุ้มราคา มากครับเพียง290บาท290บาทเนาะนี่เราปักหมุดไว้เนาะ กิ่งกระโดงสูง1.70 เมตรถึง2เมตรถุงเบอร์12 13ราคาเพียง290สวยอย่างนี้เลยสวยอย่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะครับอาจจะไม่นานมากนะครับเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นรูปภาพให้ดูอีกทีหนึ่ง สำหรับคนที่สนใจแต่ต้องบอกว่า สินค้ามีจำกัดนะครับมีเยอะแต่ก็มีจำกัด เพราะว่าที่ผมบอกมีจำกัดเพราะอะไรไหมครับเพราะเวลาลูกค้ามาซื้อกันทีเนี่ยนะครับ ไม่ได้ซื้อต้น2ต้นนะครับ100ต้น500ต้น1,000ต้น7,700ต้น800ต้น2,000ต้นเงี้ย เพราะว่าซื้อคนสวนเวลาทำเกษตรเนาะเราก็ปลูกกันเยอะครับเราปลูกกันเยอะ เพราะฉะนั้นคำว่าจำกัดของผมไม่ใช่ผมทำน้อยนะผมทำเยอะแต่โปรโมชั่นราคาดีอย่างนี้ ใครๆเกษตรแปลงใหญ่ก็ต้องการครับ เป็นไม้ที่สามารถปลูกได้เลยครับปลูกได้เลยสมบูรณ์จริงๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ หวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านที่มีความต้องการไม้ทรงพุ่มสวยใหญ่อลังการแล้วก็ แบบนี้เลยส่งตามภาพรู้เลยจะพูดเลยนะครับสวยจริงๆสวยจริงๆครับยอดเดินดีจริงๆนะครับยอดเดินดีจริงๆนะครับแล้วก็ ใบนี่เรียกว่า เงาดูคันความเงาเลยครับดูความเงาเห็นไหมคุณเห็นเงาไหม ใบสมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับเนี่ย สุขภาพดีของใบมากเนี่ยเห็นไหมเงาวับเลยเห็นไหมเห็นแสงสะท้อนไหมครับเงาวับเลย ดู สมบูรณ์จริงนะครับ สนใจมาได้เลยที่สวนลุงหมูต้นไม้เราอยู่ที่ ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับจังหวัดจันทบุรีนะสวนเปิด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นสวนเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด มาได้เลยมีน้องๆทีมงาน มืออาชีพหลายๆท่านคอยบริการแล้วก็มีร้านอาหาร ครับมาก็มาหาข้าวกินได้เลยไม่ต้องกลัวครับอร่อยมากๆด้วยแล้วก็มาซื้อต้นไม้ถ้าใครมาไกลก็ฝากท้องได้เลยไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวกลัวไม่มีอะไรกินครับโหของกินโคตรเยอะเลยนะครับ กับพันธุ์ทุเรียนหมอนทอง290 บาทโปรโมชั่น จัดจุกใจ ที่ผมไลฟ์วันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณภรรยา ของผมนะครับโปรโมชั่นจัดจุกใจเนี่ยเป็นโปรโมชั่นที่ต้อนรับ วันเกิดของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคานี้มันเลยโคตรคุ้มเลย มันเลยโคตรคุ้มเลยเพราะว่ามันเป็น วันสำคัญ290 บาทเท่านั้นขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลน์นี้ สวัสดีครับ